I'm looking for you. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, twelve. I'm going to look for it.
อะแฮมทุกคนเบื่อกันไหมล่ะครับ เวลากำลังนั่งดูคลิปแบบสนุกๆอยู่ ก็ดันมีโฆษณาเข้ามาคั่นกลางจังหวะซะงั้นเลย ผมเลยอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับร้าน Panda Store Premium เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับ YouTube Premium แถมยังมี Netflix ด้วยนะครับ ทรี in วัน แบบนี้เนี่ย เริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ด วัน สิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับ แถมยังได้แอป Viu Premium ฟรีอีก สามสิบ วันเลยนะครับ สามารถต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด มีแจ้งเตือนก่อนหมดอายุแบบรายเดือนนะครับ หรือใครจะเหมารายปีเนี่ยสองปีเขาคิดแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับ
ส่วน Netflix เนี่ยมีตั้งแต่ สิบห้า วันถึงรายปีเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับแคปหน้าจอมาช่อง phegod หรือแจ้งแอดมินก็ได้นะครับเขาก็จะแถมให้อีก สาม วันเลยนะครับ
เอาเป็นว่าใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้และแอดไลน์เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ ซื้อเถอะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อบายนายอาร์ม <laughs> เอาเป็นว่าเข้าไปรับชมความบันเทิงกันต่อได้เลยครับผม let's go
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเช่นเดิมเช่นเคย phegod นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน Minecraft กับ mod ที่มีชื่อว่า Playmate นะครับหรือว่าเป็นตัวที่เราสามารถเล่นซ่อนหานั่นเองนะครับปกตินะครับกติกาการเล่นซ่อนหาเนี่ยก็คือการที่เรามีผู้ซ่อนและก็ผู้หาใช่ไหมครับซึ่งมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยเด็กเนี่ยผมชอบเล่นมากซ่อนหาเนี่ยส่วนมากจะชอบเป็นฝ่ายซ่อนมากกว่านะครับถ้าตามที่เขาบอกมานะครับเขาบอกว่าไอตัว Playmate เนี่ยมันจะมาหาเรานะครับในตอนที่เราไม่นอนเกินสองวันนะครับ <laughs> นั่นแหละคือ point มาอย่างแรกก็ basic Minecraft ก่อนเลยไปแถวนี้ค่อนข้างจะโล่งนะครับเหมาะกับการสร้างบ้านรอ Playmate สองวันนะครับ <laughs> ได้อยู่แหละได้อยู่แหละข้างหน้ามีน้องหมูด้วยอ่าสวยงามไปจัดไปเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าไอ้ Playmate เนี่ยถ้าเราเป็นฝ่ายซ่อนนะครับเราจะต้องซ่อนให้เงียบที่สุดและก็เบาที่สุดครับผมมันบอกว่าเงี้ยนะ <laughs> มันบอกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้อง What เฮ้ย อะไรอ่ะ สงสัยคิดไปเอง อย่านะ <laughs> อย่านะ มันเพิ่งตอนเช้านะเว้ย เพิ่งวันแรกนะเว้ย เรามา hardcore ด้วยนะวันเนี้ย โอเค อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราเป็นฝ่ายซ่อนเนี่ย เราต้องซ่อนให้เงียบที่สุดนะครับ แล้วก็ที่ที่มืดที่สุดด้วย ไม่งั้นมันก็จะตามหาเราเจอนะครับ มีเวลา หกสิบ วิในการซ่อนประมาณนั้น แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายหาเนี่ย เราต้องหาเจ้า Playmate นะครับ ถึง สาม ตัวเลย ก่อนเวลาจะหมดนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมไม่เคยเล่นเลยนะวันเนี้ย เอาจริงอะ น่าตื่นเต้นดีเหมือนกัน แล้วก็เวลาจริงๆตอนอัดคลิปนะครับ ตอนนี้ประมาณ สี่ทุ่ม เห็นจะได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเรามาดูซิว่าเราจะทนความน่ากลัวของ Minecraft ได้แค่ไหนนะครับ มันจะน่ากลัวอะไรทุกคนมันก็แค่เกมเหลี่ยมๆนะครับ มีอะไรให้น่ากลัวน่ามาระหว่างนี้ก็หาเรื่องทรัพยากรไปก่อนแล้วกันนะครับ พวกหมูหมากาไก่นะ แถวนี้เนี่ยโคตรอุดมสมบูรณ์เลยผมว่านะ มีทั้งหมูหมากาไก่เต็มไปหมดเลย ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะครับ มา น้องหมูมานี่เร็ว อูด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 นั่นแหละ แล้วนี่ก็น้องไก่นะครับ มามามา มาให้หมดเลย น้องหมู น้องไก่ <laughs> ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเราจะต้องอยู่ไปกี่วันนะครับ มันถึงจะโผล่มาหาเราเนี่ย แล้วผมคิดว่านะครับ ระหว่างนี้เราควรที่จะหาเรื่องของไม้ไว้ด้วยนะครับ เผื่อการสร้างบ้านนะ เพราะว่าอย่างที่เขาบอกนะครับ ต้องรอถึงสองวันเลยกว่ามันจะโผล่มา สองวันไม่ใช่เหรอ อันนี้จะเล่นเลยเหรอ มัน มันร้องแค่หูฮาแล้วมันก็หายไปเลยเว้ย บ้าปะเนี่ย อะไรวะ อุ้ยฝูงไก่ ดีแล้วครับ ดีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยหาเวลามาเลี้ยงนะครับ ต้องรออีกสองวันเลย เห็นบอกว่านะครับ มันสามารถที่จะ ถ้าสมมติเรามีเตียงนะครับ มันจะเผาเตียงของเรา แล้วก็บ้านของเราได้ด้วย จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอกนะครับ อย่าไปเชื่อข่าวลวงข่าวเท็จทุกคน โอ้แถวนี้อุดมสมบูรณ์ดีจัง แถวนี้ดูดีดูดีนะครับ ผมคิดว่าเราควรที่จะสร้างบ้านแถวตรงเมื่อกี้แหละ ตรงที่มันโล่งๆอ่ะ แถวๆนั้น แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่น้ำแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ส่วนเรื่องของเตียงผมไม่แน่ใจว่าเราจะหาแกะเจอหรือเปล่าอะดิ เดี๋ยวลองเดินหาก่อนแล้วกันนะ ถ้าไม่เจอก็กลับไปที่เดิมนะครับผม โอ้โห แต่ไก่ ไก่เป็นล้านตัวตรงเนี้ย อืม อากาศดีเยี่ยมมากเลย ไม่น่ามีอะไรน่ากลัวนะผมว่า โอ้โห ดูดิ แสงอาทิตย์สาดส่อง ว้าย แล้วก็สบายใจนะครับ ไป ไปดีกว่า โอเคครับ ผมว่าเรื่องของแกะเนี่ย น่าจะไว้หาวันอื่นแล้วกันนะครับ หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จแล้วนะ ผมว่าไม่น่าหาเจอวันเนี้ย มันใหญ่มากแถวนี้ ไปครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเย็นละ เราไปหาเรื่องของทำเลสร้างบ้านดีกว่านะครับ แถวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะเจาะเลย ผมคิดว่าเราควรจะสร้างแถวๆนี้แหละ นะ let's go ก่อนอื่นก่อนใดก็กางอาณาเขตก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ มา แล้วก็เผาเรื่องของเนื้อไว้ด้วย ไหนดูซิว่าวันนี้เราจะสร้างบ้านแนวไหนกันดีนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้วางแปลนไว้เลย อ่ะ เดี๋ยวลองลองดูแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะสร้างไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ เพราะว่าเราอยู่แค่สองวันนะครับ น่าจะไม่ได้อยู่นานนะครับแถวนี้ แต่ถือว่าบรรยากาศดีๆเลยว่ะ แล้วก็ค่อยๆล้อมมา ผมจะสร้างประมาณป้อมๆไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคน มันก็แค่เสียงหลอกเรานะครับ มันก็แค่ขู่ ไม่มีอะไรหรอกนะครับผม อย่าไปคิดมากคิดเยอะ แหมมันก็แค่ขู่นะ มันจะไปมีอะไร โอเค เริ่มมืดละ เรามาเอาไฟก่อนแล้วกันนะ ทำไฟก่อน ด่วนๆเลย ปึ๊บ อ่า แล้วก็มาปักไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กลางอาณาเขตไป ผมจะสร้างบ้านสองชั้นนะ วันนี้ คิดไว้ละ สองชั้นน่าจะสวยกว่านะครับผม งั้นเราไปตัดไม้เพิ่มดีกว่านะครับ ไม่น่ามีอะไร ใช่ไหม อ่ะ ตัดตัดใกล้ๆแล้วกันนะครับผมไม่กล้าไปไกลว่ะทุกคน <laughs> รักษาชีวิตไว้ก่อนนะครับ เรามา hardcore นะ อย่าลืม โอเค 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 แค่นี้แหละพอละ <laughs> วันอื่นค่อยตัดนะครับ เนี่ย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 ได้ยินปะ มันน่า มีการเล่นส่งเล่นซาวอะทุกคน อย่าให้รู้นะ เขาบอกว่ามันจะมาวันที่สามนู่นนะครับ อย่า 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 อย่าเกิดบั๊กแถวนี้นะครับ มันก็แค่เสียงหมาหอนอย่าไปกลัวเลยนะครับ มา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 สร้างบ้านต่อดีกว่า ตรงนู้นมีซอมบี้หนึ่งตัวนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีเยี่ยม นี่แหละ นี่คือ Minecraft ในฝันเลย โอ้โห อู้อู้ ไม่ฝันละ ไม่ใช่ละ ขออนุญาตถอนคำพูดนะครับ โอ้โห แล้ว creeper อะไรเกิดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยวะ ผมว่าเราควรจะไปหาเรื่องของเหล็กกันนะ ชิบหายละ มาแล้วหนึ่งตัว มา ถ่านผมใช้หมดแล้วเลย โอ้บ้านะ ผมว่านะครับ ระหว่างนี้เราควรจะลงถ้ำดีกว่านะครับ จะได้หาเรื่องของเหล็ก เรื่องของถ่านด้วยอะ ซึ่งข้างบนเนี่ยเรายังปูบ้านไม่เสร็จเลยอะ ผมว่าผมก็เริ่ม ระแวงหลังเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง เขาเรียกว่าอะไร ผมไม่รู้ว่าไอ้ What What โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 เตรียมบล็อกไว้เลย เตรียมบล็อกไว้เลย มาดิ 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 โอ้โห ร้องไม่หยุดเลยว่ะ ถามจริง อ่ะ ไม่รู้ว่าปิดไว้ก่อนละ กลัว เสียงค่อนข้างจะระงมเลยนะ เอาจริงอะ อ้ายอย่านะ อย่านะ <laughs> อย่านะ อย่านะ โอ้โห พอยัง เออ พอเถอะ ดีละ นะครับ <laughs> อย่าเลยขอร้อง เออ ผมไม่ลำบากใจนะ ถ้าผมเป็นคนซ่อนน่ะ ผมจะลำบากใจมากถ้าผมเป็นคนหา มันไม่น่าไหวอะทุกคน คิดสภาพเราต้องไปตามหาไอ้ตัว Playmate สามตัว มันจะไหวได้ยังไงวะ ไป ขึ้นดีกว่า ไปหมดละ มา ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งข้างบนอะ ใช่ไหม ยังโอเคใช่ไหม ถ้าเท่าที่เห็นก็โอเคนะครับ ยังไม่น่ามีอะไร เออ โอเค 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 ตอนนี้คือผมอยากไปตัดไม้มากเลยวะ ตรงไหนมันตัดแล้วมันปลอดภัยบ้างวะ รู้สึกแถวนี้มันไม่ค่อยจะปลอดภัยเลยอะ แน่ ขอตัดไม้ก่อนนะครับ แค่นิดเดียวครับ ไม่เยอะครับ จะเอาไปสร้างบ้านนะครับ รีบเลย รีบเลย จำ จำ จำเอา อ่ะ จำ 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 จำก่อนเลย ไม่สนอะไรทั้งนั้นอะ โอ้โห มันคือเสียงตัวอะไรวะ ไม่รู้ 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 ขอสร้างบ้านก่อน ไม่รู้ <laughs> ไม่สน พีไม่สน ตราบใดที่บ้านไม่เสร็จ พีจะไม่ล้มเลิก โอ้โห แล้วร้องนานด้วยไง บ้าปะเนี่ย มันคือตัวอะไรวะ Playmate หรอ ใช่เหรอเสียงเนี้ย ผมว่าผมไม่ชัวร์ว่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอเสียงมันเลยนะ คือถ้าพรุ่งนี้เราสร้างบ้านเสร็จเนี่ย คืนที่สองเนี่ยผมว่าจะไปหาเรื่องของแกะสักหน่อย เผื่อจะได้แบบว่าเจอไอ้ Playmate ทำลายเตียงนะครับ โอเค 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 ทุกอย่างปกติดีนะครับ <laughs> ทุกอย่างยังโอเคนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวข้างบนเนี่ยสร้างเป็นหอสังเกตการณ์ไว้ แล้วก็น่าจะจบการสร้างบ้านนะครับ ภารกิจต่อมารองจากการสร้างบ้านคือการตามหาแกะ นั่นแหละ นั่นคือ point ของวันนี้ มาครับตัดไม้ดีกว่า ไม่น่ามีอะไรละ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นรุ่งสางแล้วนะครับ ตัดไม้ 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 ตุนไว้ก่อนนะครับ เผื่อกลางคืนเนี่ยเราออกมาตัดไม่ได้นะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอเค เช้าอันสดใสนะครับผม ถ้านับจริงๆ อันนี้คือเป็นคืนที่หนึ่งนะครับผม เรายังไม่นอนนะครับในคืนที่หนึ่งเนี่ย ก็ต้องรออีกคืนหนึ่งว่าคืนที่สองจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า เขาบอกว่ามันจะมาในคืนที่สามนะครับ ถ้าเราไม่นอนเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังมีเวลานะครับในการสร้างบ้าน ด่วนเลยไป มาครับ เราต้องรีบสร้างบ้านให้มันเสร็จก่อนนะครับ จริงๆอ่ะเราควรที่จะสร้างบันไดไว้ใกล้ๆกับประตูบ้านปะ แต่ผมสร้างอีกฝั่งเลย ไม่เป็นไรหรอก นี่คือวิศวกรแบบว่าไม่ได้กะอะไรเลยนะครับ คือเรียกอีกอย่างว่าวิศวกะนั่นแหละ ลืมไปเลยนะครับ ลืม <laughs> ลืมกินข้าวเลยทุกคน มัวแต่สร้างบ้าน ไอ้บ้าเอ้ย ดูดิ หลอดอาหารเหลือห้าหลอดละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อะไรอีกอะ เสียงไก่เหรอ อันนี้คือเสียงไก่เหรอ ใช่ปะเนี่ย เสียงไก่ป่า ผมคิดว่าเราควรที่จะต้องทำทีละอย่างทีละอย่างไป อย่างเช่นการที่ต้องทำกระจกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วทำกระจกก่อนนะครับ แล้วก็ทำบ้านข้างล่างให้มันเสร็จก่อน ทำทีละอย่าง ไป หาทรายก่อน ถ้าตามปกตินะครับ มันควรจะมีทรายตรงนี้ปะ แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ อ่า นี่ไง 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 ได้อยู่ทุกคน เอาไปสักพอประมาณพอนะครับ นิดเดียวพอ ประมาณนี้ ประมาณ สามสิบสี่สิบ บล็อก ผมว่าเราควรจะเผาทรายเพิ่มเติมไว้นะครับ แถวนี้ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ชึบ โอเค เพราะว่าถ่านเราเนี่ยไม่มีเลยวะ ควรจะต้องทำที่ทำถ่านเพิ่มด้วยอะ ยังพอมีเวลานะครับ ในการที่จะเตรียมตัวให้ Playmate มาเล่นกับเรา พูดแล้วดูไม่ค่อยดีเลย โอ้ แต่ผมชอบตอนเช้ามากเลยอะ ดูดิ มันมีเสียงพวกแบบจิ้งจก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> จิ้ง จิ้งหรีด จิ้งจกมาไงวะเนี่ย มา ทำทางขึ้นไว้ทางนี้แล้วกัน ค่อยๆขึ้นไป ทำสูงสัก แปด บล็อกน่าจะพอดีแล้วมั้งผมว่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะครับ น่าจะค่อนข้างจะโอเค สอง สาม สี่ แล้วก็ตรงนั้น ฮึบ โอ้โห ไม้หมดอีกแล้วเออ <laughs> โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลยวะ แต่ยังดีนะครับที่แถวนี้เนี่ยไม้ค่อนข้างเยอะมากเลยอะ ไม่ต้องไปหาไหนไกลเลย ชิลมากวันนี้ อี พี นี้เป็นอะไรที่ชิลมากๆนะครับ ไม่เห็นน่ากลัวเลย ตอนนี้น่าจะกระจกใกล้เสร็จละผมว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกระจกหน่อยสิ ปั๊บ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอได้นะครับ วางก่อนเลย โอ้โห ข้างบนต้องแก้แล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะอย่างเงี้ย แต่เรื่องแกะเนี่ยผมมองๆแล้วมันไม่น่าเจอว่ะ อี พี เนี้ย หาไม่เจอเลยแกะ นอกจากว่าต้องไปไกลจริงๆอะ โอเค ใกล้จะมืดแล้วครับ ผมว่าเรื่องของแกะ เราควรที่จะไปหาพวกแบบแถวๆนู้นเลยอะ แถวภูเขาใหญ่เห็นปะ ตรงฟากนู้นอะ น่าจะมีนะ แต่ตรงเนี้ยไม่มีเลย โอเค แล้วก็ทำเป็นประตูบ้าน ประตูบ้านนะครับ ผมจะใช้เป็นกระจกอย่างนี้ มันสวยดีอะ แล้วก็วางเลย โอเคครับ ตอนนี้เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มตรงเห็นจะได้ละ เวลาพบค่ำมาถึงแล้วเว้ยทุกคน มาดูกันว่าคืนนี้เนี่ย คืนที่สองนะครับ จะมีอะไรหรือเปล่า จริงๆอาจจะเรียกคืนสองไม่ได้นะ มันต้องเรียกว่าคืนแรกเว้ย เอาตรงๆ โอ้โห แต่ผม ผมไม่ชอบเลยว่าเวลากลางคืนอย่างเงี้ย เห็นปะ มันจะมีเสียงเว้ยทุกคน <laughs> มันจะมีเสียงแปลกๆอะ ยิ่งแบบว่านับวันมันยิ่งตื่นเต้นว่ะทุกคน รู้สึกว่าเริ่มตื่นเต้นละ ข้างนอกไม่น่ามีอะไรนะครับ มาสร้างบ้านกันต่อดีกว่า ไป let's go เรื่องของเสาตรงนี้เรายังไม่เสร็จนะครับ ต้องรีบๆแก้ละ โอเค แล้วก็ทำทางนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบน หุ้ย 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 เดี๋ยว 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 ทุกคน ทุกคนครับ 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 ผมว่าไม่ใช่ ไอ้นี่ไม่น่าใช่ Playmate เห็นปะ เห็นมันปะ เห็นมันปะ เห็นปะ หรือว่านี่คือเจ้าของเสียงวะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ผมคิดว่าเราควรทำอย่างนี้เว้ย หนึ่ง สอง นี่แหละ นี่แหละคือ the best โอ้โหดูดิ เห็นปะข้างบนอะ ไม่กล้ามองเลยว่ะสวัสดีครับ อุ๊ย อย่าบอกนะว่า อันนี้คือผมมองพี่ไปแล้วเหรอครับ อ่า ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะครับอย่างนี้ ไม่ดีเท่าไหร่เลย ถ้าเราหันไปมองทางอื่นมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่มาลองกันในหนึ่ง สอง สาม อันน่า อะไรอะไร เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเราจะมาแข่งจ้องหน้ากับเขาดูว่าใครจะหมดความอดทนก่อนกันนะครับมาเลยมาทุกคนว่าพี่แกคือตัวอะไรวะ ดูหน้าตาดิ ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยวะ เราจะลองปล่อยให้พี่แกนะครับไล่เราดู ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วอ่ะลองดู ปึ๊บ แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งซะ ห่างขนาดนี้นะครับสามบล็อก คงจะมาไม่ได้แล้วใช่ไหมบอกผมที คือถ้าผมโดนตัวนี้ตบเนี่ย แล้วผมตายนะครับเราจะไม่สามารถที่จะ เจอกับพี่ Playmate ได้เลยนะครับผมเพราะเราอยู่ในโหมด hardcore นะครับ เฮ้ย เนี่ยเนี่ยผมว่ามันคือเสียงตัวนี้แหละนะครับไม่ใช่ Playmate หรอก ไอ้นี่คือ Playmate เก๊ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ขึ้นเลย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 อย่าพี่อย่าโอ้โหดูดิหลังมันดิ ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ Playmate นะตัวเนี้ย โอ้ my god man เราก็มานั่งมองจ้องมันตรงเนี้ย <laughs> อ่ะขึ้นบ้านไม่ได้ดิขึ้นไม่ได้ดิพังงาบพังงาบเลยดิ <laughs> โดนล้อหลอกเลยน้อง โอ้โหไม่ยอมไปด้วยไงทุกคนดูดิ มันดื้อดึงอ่ะ ตอนนี้ยังไม่เช้าเลยนะครับโอ้ โอ้โอเคโอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะ ไม่น่าเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับตัวนี้ยังดีนะครับที่ มันไม่สามารถวาร์ปได้หรือว่าทำอะไรที่มันแบบว่าอภินิหารได้นะไม่อย่างนั้นก็จบแล้วครับไม่เจอหรอก Playmate อะวันเนี้ย โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอาไม้ไปวางก่อนทางนู้นฮึบ สามสี่ อุ๊ย บอกนะว่าเราเกินมาหนึ่งบล็อก อีกแล้วเหรอวะมา ประมาณนี้จะโอเคนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำเป็นหอคอยไว้ข้างบน ไม่น่ามีตัวแล้วมั้งใช่ไหม ผมขออนุญาตนะทุกคน ขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนผมไม่ไหวละ มันเสียงดังอ่ะมันไม่ชอบ ไหนวะ มีอีกแน่นอน ไม้หมด อืมขออีกทีนึง อืมนี่แหละ เสียงดังดีนักเสียงดังดีนักเอาไปนี่ เดี๋ยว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 เยอะเกินพี่อันนี้เยอะเกินพี่ อันนี้เยอะเกินนี่เยอะเกินนี่เยอะเกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห แย่แล้วทุกคนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยวะแป๊บนึงนะ ขอเวลา โอ้โหเสียงมาอีกแล้วอะ โอ้ยชีวิต หายใจไม่ทั่วท้องเลยว่ะทุกคน คือเอาจริงๆนะครับผมกล้าสู้นะไอ้ตัวพวกเนี้ย แต่ผมไม่มีโล่ไงผมต้องการโล่เว้ย ถ้าไม่มีอะไรมากผมน่าจะไหวอยู่ อยู่ข้างล่างมั้งใช่ไหมตอนเนี้ย มาครับใกล้เช้าละ เช้าแล้วไอ้น้องเช้าแล้วมาดิ อืม ไล่นี่เอาไงอะ ไล่นี่เอาไงอะทุกคนฮ่านี่แหละคือวันที่สองนะครับผมใช่ไหมอันนี้คือเช้าวันที่สองแสดงว่าต้องรออีกคืนหนึ่งนะครับถึงมันจะโผล่มาให้เรา เราก็ต้องรักษาชีวิตเราไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเล่นเกมซ่อนหา ไม่เห็นมีความ make sense เท่าไหร่เลยวะ ผมน่าจะทำเป็น ออกมาอีกสักประมาณสองบล็อกนะครับตรงนี้ ล้อมๆไปเลยตอนนี้เนี่ยผมว่าเราต้องแก้เรื่องของทรงบ้านด้วยนะ <laughs> ดูดิ โคตรไม่สมส่วนอะ แก้ก่อน ตรงนี้ต้องแก้ออก ปึ๊บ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 อ่านี่แหละ อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ น่าจะใกล้แล้วทุกคนน่าจะใกล้เสร็จละน่าจะไม่มีอะไรมากนะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็วางตรงนี้อ่านี่แหละ นี่คือ signature นะครับมันสวยดีตกแต่งเพื่อความสวยงามนิดหน่อยนะครับก่อนจะไปหาน้องแกะปั๊บอ่าโอเคครับผม น่าจะได้แล้วมั้ง แล้วก็ข้างบนผมจะทำเป็นเรื่องของล้อมๆไว้ก่อนนะถ้าผมได้ซ่อนเนี่ย ผมคิดว่านะผมจะซ่อนบนหอคอยเว้ย ผมไม่กล้าซ่อนในถ้ำอ่ะมันดูแบบ มันดูเหมือนไม่รอดอะทุกคน ดูทางตันยังไงไม่รู้อะข้างบนนะครับผมว่าผมจะใช้เป็นรั้วว่ะผมไม่น่าใช้กระจก เพราะถ้าเวลาซ่อนเนี่ยถ้ามันพังกระจกได้อะ อันนี้ซวย อันนี้ซวยแบบไม่ต้องถามเลย โอ้ยผมไม่ชอบเสียงนี้ว่ะ <laughs> มันชอบแบบมาแบบ โหโหโหแล้วมันก็หายไปเนี่ยหรือมันจะร้องเพลงกังฟูแพนด้าวะทุกคนไอ้นี่มันเป็นโหโหโห ไม่ <laughs> น่าใช่นะครับก่อนอื่นก่อนใดเลยเนี่ยผมว่าเราไปสร้างเรื่องของหลังคาก่อนดีกว่านะครับ อือหือ ผมว่านะ วันนี้ไม่ได้ไปแล้วว่ะหาแกะเนี่ยแค่สร้างบ้านก็จะหมดวันแล้วอะ ทันไหมเนี่ยพี่ โอ้โหโห เพื่อ เพื่ออะไร <laughs> มาแค่นี้เพื่ออะไรคาดหวังผมต้องได้ซ่อนนะครับ อี พี นี้เนี่ยผมไม่อยากหาเลยเอาตรงๆอะ <laughs> ผมว่าหานี่ลำบากกว่าซ่อนเยอะเลยนะจากที่เขาแนะนำมานะครับก็บอกว่าต้องเป็นที่ที่มันมืดๆเงียบๆนะครับห้ามส่งเสียงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างบนนะครับผมจะไม่ปักไฟ เอาให้มันมืดๆไปเลยหอคอยอัศวินรัตติกาลอะไรเงี้ยผมว่าตอนที่เราต้องซ่อนน่ะค่อยดับไฟดีกว่า น่าจะดีกว่าเยอะเลยนะครับกับการที่เราต้อง มาแบบว่าให้มันมืดๆเนี่ยน่าจะไม่ดีเท่าไหร่ส่วนเรื่องของประตูเนี่ยผมว่าเราทำเป็นประตูไอ้นี่ไหมโหแล้วไม้หมดแย่ละแย่ละแย่ละ ด่วนเลยพี่ด่วนเลยไอประตูอะผมจะทำเป็นประตูแบบว่า คอกสัตว์นะทุกคนที่ไม่ใช่ประตูแบบว่าปิดเปิดของเราอะ มันต้องเรียกว่าอะไรอะ โอ้ยอย่าพึ่งนะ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 เฮ้ยผมคือเอาละไง โอ้โหได้ซ่อนได้ซ่อนชิบหายแล้ว ได้ซ่อนหกสิบวิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมผมยังไม่ทำอะไรเลยพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหได้ซ่อน โอ้แล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอันนี้คือต้องซ่อนแล้วใช่ไหมโอ้โหพี่เอ้ยโอ้โห เดี๋ยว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 มันอยู่นี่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 โอ้โอ้โอ้ผมยังสร้างอะไรไม่เสร็จเลยผมยังสร้างอะไรไม่เสร็จเลย โอ้ย อย่างนี้แล้วกันนะอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยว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  โอเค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 มันอยู่ข้างล่างนะครับมันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวก่อนนะผมค่อยปิดประตูดีกว่าผมอยากเห็นมันว่ะ ดูดูทุกคนเห็นปะ มันอยู่ข้างล่างนะครับ ดับไฟดับไฟดับไฟก่อน โอเคโอเคโอเคผมอยาก โอ้โหแล้วฝนตกด้วย แล้วฝนตกด้วย อืม เงียบไว้เงียบไว้ทุกคน สาม สองหนึ่ง เงียบไว้ทุกคน เฮ้ย game over มันเห็นเราเหรอ ชิปหายละ ชิปหายละ โอ้